สาวก Honda นะครับ ต้องจัดเลยคันนี้ Honda Civic 1.8 EL ปี 2019.20 เลขไมล์น้อยมาก ของแต่งจัดมาให้แบบกำลังดีนะ สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์นะครับ แล้วก็ราคาสุดเร้าใจ 599,000 บาทเท่านั้น จะหารถ Civic FC สักคันนะครับ เอาปีใหม่ๆ เอาไมล์น้อยๆ เอาสภาพดีๆ ปี 2019 Civic FC 1.8 EL นะครับ เดี๋ยวพารีวิวกันให้ดูนะว่ามีอะไรให้ไปบ้างนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้สวยมากจริงๆนะ เริ่มที่ไฟหน้าก่อนเลยนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมกระจังหน้าข้างหน้าอะไรพวกนี้เดิมๆเลยนะพี่ แล้วก็มีสเกิร์ตมาให้เต็มคันรอบคันเลยนะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับ เริ่มกันที่ล้อแม็กนะ ล้อแม็กสเปคเดิมๆนะครับผม แล้วก็ยางสภาพดีมากๆ ขนยังอยู่ครบเลยนะ ขึ้นมาที่กระจกมองข้างนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง Honda Lane Boss ติดตั้งมาให้นะครับผม ที่เปิดประตูสีโครเมียมกุญแจ keyless นะครับ ไม่ต้องเอากุญแจออกมาเข้ารถได้เลยนะ ดิสเบรก4ล้อคันนี้สมรรถนะดีเยี่ยมเครื่อง1,800อ้าวด้านหลังกันต่อนะครับผมสปอยเลอร์ติดตั้งมาให้นะครับกล้องมองหลังเดิมแท้ติดตั้งมาให้เซ็นเซอร์ถอยหลังติดตั้งมาให้สเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้เลยสำหรับรุ่นนี้นะครับภายนอกสีเข้มภายในเป็นสีเบจนะคันนี้นะออปชั่นจัดเต็มมากๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน2ข้าง push start ติดตั้งมาให้ cruise control ก็มีให้เลขไมล์อยู่ที่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับในส่วนของจอกลางนะครับผมเป็นจอ touch screen ใหญ่เต็มตาแบบนี้นะเป็นจอ minor change แล้วเรียบร้อยมี Apple CarPlay built-in ติดตั้งมาให้เลย แล้วก็ชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ มีโฮเบรกไฟฟ้า มีเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ Econ ประหยัดพลังงานติดตั้งมาให้ เบาะหนังรอบคัน เบาะไฟฟ้าด้านคนขับ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าสวย clean ใสมากๆนะครับ อบโอโซนมาให้สปาภายนอกภายในแบบนี้เลยนะ พื้นฐานรถคันนี้เขามาดีมาใหม่อยู่แล้ว เราไม่ต้องทำอะไรมากเนาะกลิ่นหอมเหมือนใหม่เลยครับผมห้องเครื่องแห้งๆนะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยนะ หารถใช้งานสักคันห้องเครื่องต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับอ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับผม FC ปี 19.20 นะ เลขไมล์70,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็สภาพสวยๆ clean ๆแบบนี้เลยนะ 599,000 บาทนะครับ ออกรถ0 บาทได้เลย ใครที่สนใจนะครับ ทัก inbox กันเข้ามา หรือว่าโทรเข้ามาสายตรงหาผมได้เลยที่ 0954596494 นะครับ โปรดีๆ รอคุณอยู่นะครับ